ทุกความฝันเล็กๆของนักเรียน ทุกความตั้งใจของคุณครู ทุกพลังของทุกภาคส่วน คือกุญแจสู่โลกอนาคต พื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่รอคอยการเติบโต ที่นี่โรงเรียนบ้านหนุนเหนือ อีกหนึ่งความหวังที่กำลังจะถูกเติมเต็ม เพราะการเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนอีกต่อไป เราจึงร่วมกันสร้างพื้นที่แห่งการเติบโต ให้เยาวชนและครูได้เรียนรู้ทักษะอาชีพ เพราะอนาคตการศึกษาเด็กไทยคืออนาคตของเรา
สร้างแนวคิดขึ้นมาก็คือส่งเสริมสร้างสรรค์ต่อยอดผลิตภัณฑ์ของชุมชน ให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ แล้วสุดท้ายก็คือการยกระดับผลิตภัณฑ์เป็นที่รู้จัก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ครับ
หนึ่งในเรื่องราวดีๆ จากโรงเรียน CONNEXT ED โดยมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED และ ThaiBev เราภูมิใจที่ได้ร่วมยกระดับการศึกษาไทยให้ยั่งยืน